พามาดูร้านทำเล็บโซนบ้านแลงระยองนะครับ ร้านชื่อ Luv Studio อยู่ที่บ้านแลงซอย 10 ซอยหลังอบต.บ้านแลงนะครับ เข้าไปดูด้านในร้านกันเลยครับ ช่วงถ่ายคลิปก็เป็นบรรยากาศยามเย็นอากาศกำลังดีเลยครับ สวัสดีครับ ช่างของเรากำลังมีลูกค้าอยู่นะครับผม บริเวณด้านในก็มีทีวีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีแฟนหรือเอาเพื่อนมาด้วยก็มีพื้นที่สำหรับนั่งคอย จะนอนหรือจะนั่งก็ได้นะครับ แบบชิลๆ ช่างของเรากำลังขมักเขม้นเลยครับ ถ้าหากท่านใดสนใจที่จะใช้บริการก็สามารถเข้ามาดูในเพจ Facebook Luv Studio ได้เลยครับ หรือจองคิวผ่านเพจก็ได้ครับ